ตอนนี้เฮียก็พามาที่ หาดสมิหลา อ่า หาดสมิหลา อันนี้ดูไกลๆก่อน ดูภาพไกลๆก่อน นี่ ที่สงขลา ก็คือ ให้เดินชม นี่หาดสมิหลา เดี๋ยวเดินพาเดินชม นั่นน่ะหาดสมิหลา หาดสมิหลา สมิหลา สมิแลเหมือนกัน อันเดียวกัน นี่ นี่แหลมสมิหลา ประวัติแหลมสมิหลา ประวัตินางเงือก เป็นที่ประกอบ เขาบอกว่าอะไรนะ นางเงือกขึ้นมาหวีผม มีชายหนุ่มมาพบ ทิ้งหวีทองคำไว้ เพิ่มนางเงือกแล้วถือว่าท่านมีวาสนาโชคดีตลอดปี โอเค อ่า มีเกาะหนูเกาะแมวอีก องครักษ์ ที่หมายของชาวเรือโบราณว่า บัดนี้เขาเดินทางมาถึงเมืองสงขลาที่รุ่งเรืองและสงบสุขแล้ว มีหนูแมว สุนัข ติดมากับเรือสำเภา หนูไปขโมยดวงแก้ววิเศษว่ายน้ำหนีขึ้นฝั่งแมวและสุนัขว่ายตามมาหนูและแมวมาไม่ถึงกลายเป็น กลายเป็นเกาะหนูเกาะแมวส่วนสุนัขมาถึงกลางกลายเป็น เขาดังกวนดวงแก้ววิเศษกลายเป็นหาดทรายแก้วอยู่คู่กับเมืองสงขลา โอเค เอาอย่างนั้นก็เป็นเป็นหาดทรายแก้วสิเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปเดินดูซิว่ามัน มีของอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น ร้านค้า มีละมีมีของอะไรเป็นที่ระลึกบ้าง
ได้นะคะ
ค่ะ
เข้ามาชมด้านในก่อนได้เลยค่ะ
เอ้ผ้าพันคอมีไหมผ้าพันคอ
ผ้าพันคอไม่มีใช่ไหมอ้นของเรา
ไม่มีใช่ไหม
ผ้าคลุมไหล่ไหม ผ้าคลุมไหล่ไหมคะ
ผ้าพันผ้าคลุมไหล่ใหญ่ไหม
เม็ดครึ่งค่ะ
อ๋อเมตรครึ่ง อืม
ลองดูไหมคะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดิน อืม นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่าจะมีเป็น ขายของหมุนทั่วไป เสื้อ มันหมวก กางเกง ชายคุยผ้า
ผ้าหน้าหาดผ้า
ผ้าเกาะยอ
ผ้าหาดผ้าหน้าหาด
ผ้าหน้าหาดอ๋อ ก็ต้องเอาไปนั่นนะอ๋อไม่เอาเป็นใหญ่
จ้ะ ต้องผ่า ต้องต้องพาไปตัดครึ่ง
อ๋อ
ค่ะต้องพาไปผ่าครึ่งผืนละร้อย
อ๋อ เอาไปผ่าอย่างนี้
แต่ด้านเนี้ยเป็นผืนเนี้ยไอ้ผืนเดียวเนี่ยร้อยเดียวนะ
ใช่แต่ของเราอะทำมาอย่างนี้คือคือมันอเนกประสงค์เพราะลูกค้าบางคนเขาเขาต้องการห่มต้องการนุ่ง
อืม อืม อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ผ้าอันไหนคะอันนี้เหรอคะ
มันจะมีอีกมันจะมีเยอะเลยของเรา
เออขอดูลาย อันนู้นไม่ใช่ใช่ไหมคะอันนู้นเป็นกระโปรง
อันนู้นใช่ด้วยฮะ
แต่แต่ไม่ใช่เป็นริ้วๆอ๋อ
มีมีริ้วหมดเลยฮะ
อันนี้เขาเรียกผ้าเกาะยอเหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่ผ้ากอยออันนี้ผ้าชายหาดผ้าหน้าหาดเกาะเกาะยอก็คือเป็นผ้าทอ
อ๋อ อ๋อ
ผ้าเกาะยอคือผ้าทอ
ผ้าทอมือ
แต่เกาะยอก็เอาบางอันนี้ไปผสมบ้าง
อืม อืม
ค่ะถ้าลูกค้าไม่ต้องก็เอาไปผสมบ้าง
มีมีแค่นี้เหรอคะสี
ค่ะ แล้วตอนนี้เขาไม่ทอเขาไม่สั่งเพิ่ม
ไอ้ในปึกในปึกข้างหลังไปนะฮะ ในปึกข้างหลังมันเป็นผ้าผูกหรือว่าผ้านี้
อ๋อผ้าหน้าหาดที่ทะเล
บ้านหนีบตัวนี้หน่อยเร็วนี่ว่าแล้วหาตัวนี้หายไปไหนมันก่อนลูกค้าจะเอา
อยู่ในไหนอยู่ในปึก
อ๋อ
กอง
เออ
อ่ะหนีบเลย
ตอนนี้ผ้ามันอยู่ในเยอะวันก่อน
หนีบเก็บ
เดี๋ยวนะคะอันนี้
ไว้บนนี้เลยค่ะจ้าเดี๋ยวหนูพับเอง
อืม ไม่เอา เดินชม นี่ก็ได้มาผืนหนึ่ง เออ ผ้าหน้าหาด โอเค แต่ละที่จะไม่เหมือนกันหาดใหญ่สงขลา เดี๋ยวจะพาไป ดูนางเงือก อันนี้ก็ หาดสมิหลาแล้วเนี่ย อันนี้นางเงือกคนไม่ค่อยเยอะดีนะ ถ่ายรูปก็น่าจะสวยอยู่ ไม่งั้นอู้มีแต่คนไปลุมมาตุ้ม รูปออกมาไม่สวยเลย เออเดี๋ยวจะได้ เห็นนางเงือกละ signature จะได้นั่น เอาละ เริ่มไปละ หาดสมิหลา นี่ก็จะเป็นหาดทรายแก้ว ตรงนี้จะเป็นหาดทรายแก้ว ทรายแก้ว สมิหลา หาดสมิหลา เดี๋ยวเฮียจะพาไปนางเงือกตรงนู้น ห้าสิบบาทถ่ายกับม้า อันนี้จะเป็นนางเงือก ที่นั่งรอเธอที่หาดสมิหลา ครับวันนี้เฮียก็พามาที่ หาดสมิหลา อันนี้จะเป็นหาดทรายแก้วที่เห็นอยู่ อันนี้จะเป็นเกาะแมวอันนี้เป็นเกาะหนู นี่อันนี้นางเงือก ก็ตำนานก็เล่าว่านางเงือกเนี่ย เอ่อมาหวีผมแล้วก็ทิ้งหวีทองคำไว้ให้ผู้ชาย เอ่อแล้วใครได้มาจับนางเงือกเงี้ย ก็จะโชคดีเป็นมงคลกับชีวิตก็ขอโชคขอลาภขอหวีทองคำให้ลูกด้วยนะเจ้าค่ะ นางเงือกเจ้าขา ไอ้เกาะแมวนี่เกาะหนู ตัวที่สมิหลา อยู่กับนางเงือก รอคิวรอคิวจะได้ ถ่ายรูปเดี่ยวนี่นานมากเลยอะเป็นชั่วโมงเลย คนมา เยอะ เดี๋ยวลุกไปแล้วเพราะเดี๋ยวคนอื่นก็จะได้มาเดี๋ยวเราจะนั่นคนเดียว โอเคนะจับนางเงือกก่อน จับนางเงือก จะได้รวยๆ นางเงือกรวยๆ เห็นนะ ถ่ายให้ชมภาพบรรยากาศ ก็ อันนี้เป็นหาดทรายแก้ว ตำนานเขาก็เล่าว่าไอ้ เกาะหนูเกาะแมวเนี่ย มันมีเรือสำเภา เรือสำเภา และแมวก็ขโมยไอ้เพชร มา ไอ้หนูขโมยเพชรมา แมวก็วิ่งไล่ตาม วิ่งไล่ตามก็ มาหยุดอยู่ที่นี่เป็นเกาะหนูเกาะแมวแล้วส่วนเพชรนั้นก็กลายเป็นหาดทรายแก้วที่อยู่ตรงนี้ ที่เห็น โอเค อันนี้ก็จะเป็นใน นางเงือก นางเงือกที่ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า เขาทิ้งหวีทองคำเอาไว้ให้ผู้ชาย เออเมื่อกี้เราก็ไปขอหวีทองคำมาแล้วเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นในหาดสมิหลาจะพามาให้เพื่อนๆได้ชม ที่จังหวัดสงขลา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศไอ ตัวหาดทราย ก็สวยดิ เออ ลดหลั่นกันลงไป จะเป็นแก้ว โอ้โหหาดทรายแก้วจริงๆ เออมีปลาหมึกด้วยโอ้ ดีเหมือนกัน เนี่ยมาเล่นเซิร์ฟเล่นอะไร หาดทรายเป็นลักษณะนี้ อ่าแหลมสมิหลา หาดทรายแก้ว ให้ดู เฮียก็พามาตอนนี้เอ่อคนก็ไม่ค่อยมีแล้ว ก็เลยจะมา ให้ดูชมอีกทีหนึ่ง อ่าก็มาขอพรนางเงือกกันดีกว่า ขอให้ ผู้ที่ได้มาดูคลิปแล้วก็คนถ่ายคลิปเอ่อที่แหลมสมิหลาแห่งนี้ รู้ว่านางเงือกมีอยู่จริง แล้วก็องค์พญานาคราชเนี่ยมีอยู่จริงแน่นอนเพราะเขาเพราะที่นี่เขาทำหางหัวพญานาคหางแล้วก็ตรงกลางไว้แต่ยังไม่ได้พาไปไปดู แล้วเนี่ยดูคลื่นคลื่นกระดุมากเลย คลื่นกระดุเนี่ย นี่แล้วนางเงือกก็ขอ กลับก่อนนะเจ้าคะ ขอให้ใครที่มาเห็นคลิปนี้ ใครถ่ายคนถ่ายก็ร่ำรวย ถูก มีโชคมีลาภกันไปนะ ขอให้ นั่นแหละ เยอะๆตรงๆ ขอให้ถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะเจ้าค่ะสาธุกราบลานางเงือกไปก่อนเจ้าค่ะ มาที่สวนสองทะเล อันนี้เดี๋ยวไหว้กรมหลวงชุมพรก่อน ที่สวนสองทะเลที่อยู่สงขลา ไหว้กรมหลวงชุมพรสักนิดหนึ่ง ขอให้ กรมหลวงชุมพร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชุมพรจุติอิทธิกรณังสุขโขนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะพุทธสัมมิธัมมสัมมิสังฆสัมมิ ก็ นี่ก็ รองเท้าสักนิดหนึ่ง ที่สวนสองทะเล อันนี้จะเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวนสองทะเลนี่ก็คือที่เพราะมันเป็นสองทะเล มันเป็นทะเลสาบตรงนู้น มาจากตรงนู้นมันเป็นน้ำก่อย และอันนี้จะเป็นทะเลใหญ่ นี่ นี่ อันนี้จะเป็นทะเลสาบนู้น นี่ นี่เรือรบปากอ่าว นี่ อันนี้จะไปเจอกับทะเลใหญ่ เขาเลยเรียกว่าสวนสองทะเล ทะเลน้ำก่อยกับทะเล ทะเลใหญ่มาเจอกัน จะเป็น เอ่อ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ ที่สวนสองทะเล นี่ก็พามาเนี่ย อันนี้เป็นทะเล ทะเลสาบ อันนี้เป็นทะเลใหญ่ เด็กก็จะพาไปชม นี่ อันนี้ก็ เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อน